สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Siri มีข่าวดีครับ เพราะ iOS 17 มาพร้อมกับเสียงของ Siri ในภาษาไทยแบบใหม่อีก 2 เสียง คือเสียงผู้ชายและเสียงผู้หญิงที่มีโทนเสียงและน้ำเสียงที่ไพเราะ น่าฟัง น่าใช้ยิ่งกว่าเดิม สามารถเลือกใช้ได้ง่ายๆอีกด้วยครับ โดยเมื่อเราเข้าไปที่การตั้งค่า เลื่อนหน้าจอขึ้นไป แตะ Siri และการค้นหา เพื่อนๆจะเห็นว่าใน iOS 17 จะมีตัวเลือกเสียง Siri แสดงขึ้นมาให้เลือก ในขณะที่ iOS เวอร์ชันก่อนหน้าไม่มีตัวเลือกนี้ เพื่อนๆสามารถดูภาพเปรียบเทียบได้จากที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เมื่อแตะเปิดเข้าไป เสียงหนึ่งจะเป็นเสียงผู้ชาย และเสียงที่2จะเป็นเสียงผู้หญิง เราลองไปฟังกันครับ
สวัสดีครับ ผมคือ Siri
สวัสดีค่ะ ฉันคือ Siri โปรดเลือกเสียงที่คุณต้องการใช้
จะเห็นว่าเสียงไพเราะดูเป็นธรรมชาติน่าฟังยิ่งขึ้นครับ ทีนี้เราลองไปฟังเสียง Siri เปรียบเทียบกับ iOS เวอร์ชันก่อนหน้ากันครับ เริ่มกันที่ iOS 16 หวัดดี Siri วันนี้กรุงเทพฝนจะตกไหม
มีโอกาสเพียงเล็กน้อยที่ฝนจะตกตอนเย็น เริ่มตั้งแต่ 19 นาฬิกาในกรุงเทพ
จากเสียง Siri แบบเดิมเราไปฟังเสียงใหม่ใน iOS 17 กันครับ หวัดดี Siri
คะ
วันนี้กรุงเทพฝนจะตกไหม
มีโอกาสเพียงเล็กน้อยที่ฝนจะตกตอนเย็น เริ่มตั้งแต่ 19 นาฬิกาในกรุงเทพ
เมื่อเรียกใช้งานเพื่อนๆจะได้ยินเสียง Siri ตอบรับว่า
คะ
มาด้วย เสียงใหม่ของ Siri ไพเราะฟังรื่นหูกว่าเดิมเยอะเลยครับ จากเสียงผู้หญิงเราลองไปฟังเสียง Siri แบบผู้ชายใน iOS 17 กันบ้างครับ หวัดดี Siri
ครับ
วันนี้กรุงเทพฝนจะตกไหม
ดูเหมือนว่าฝนตกอยู่ในกรุงเทพในตอนนี้
เพื่อนๆฟังแล้วชอบเสียงของเวอร์ชันเก่าหรือเวอร์ชันใหม่มากกว่ากัน คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ